ร้านสมจัน ซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ แนะนำนะครับ แข็งใหญ่ยาวกว่าเดิมนะครับ กับ Power Amp Amanda นะครับ หรือว่า เอ เอ็ม ดี Audio นะครับ ในรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ ขีดหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ Pro นะครับ แข็งแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ ใหญ่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ยาวยาวกว่าเดิมนะครับ กับรุ่น หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ Pro นะครับ ราคาเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ราคานี้รวมส่งฟรีแบบโอนนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิม ขุมพลังนะครับ ขับ สิบแปด นิ้วได้ช่องละ สอง ดอกนะครับ ตัวนี้ สี่ Channel ก็คูณ สอง เข้าไป สี่คูณสอง ก็เป็น แปด ดอกเล่นได้สบายเลยนะครับ ขุมพลังวัตต์นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ แล้วก็จบที่ สองพันสองร้อย นะครับ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ น้ำหนักรวมอยู่ที่ สี่สิบสามจุดห้า กิโลกรัมนะครับ หม้อแปลงเทอร์ลอยลูกขนาดใหญ่ capacitor มาให้ถึง สิบหก ตัวนะครับ แผงวงจรกับงานละเอียดกิ๊บนะครับ เรื่องความร้อนนะครับ ก็สบายใจได้เลย มามีพัดลม พัดลมระบายความร้อนมาให้ถึง สี่ ตัวนะครับ กับ Power Amp เอ เอ็ม ดี รุ่น เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ Pro นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวรองท็อปลงมาอีกนะครับ ตัวท็อปสุดก็จะเป็น capa สองชั้น ตัวนี้ชั้นเดียวนะครับ หมายถึง สิบหก ลูกนะครับ ก็ถือว่าแรงสั่งได้เลยทีเดียวนะครับ กับด้านหลังเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ มาให้ถึงตัวผู้ตัวเมียนะครับ แล้วก็สวิตช์โหมดให้เราเลือกเล่น ไม่ว่าจะเป็น Bypass Low Pass High Pass นะครับ แล้วก็โหมด Bit Parallel Stereo นะครับ ก็มีประมาณนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ทันนะครับ ถึงช่วงเทศกาลปีใหม่แน่นอนนะครับ แล้วก็ร้านแจ้งข่าวนะครับ ร้านจะหยุดในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วเจอกันอีกปีหน้าในวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ร้านจะหยุดในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ทำงานวันสุดท้ายวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ ร้านสมจันทร์ซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผม